เอาละครับ มาเริ่มกันที่ผลประกอบการ คิว สองหกแปด กันเลย ตัวเลขกำไรสุทธิเนี่ยออกมาที่ สี่พันหกร้อยยี่สิบเก้า ล้านบาท โห ลดลงไปเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ถ้าเทียบปีก่อน ยี่สิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ลดลง สิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์จากไตรมาสก่อนด้วยกำไรต่อหุ้นเหลือแค่ ศูนย์จุดสามเจ็ด บาทเอง เออมันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย
ค่ะ ตัวเลขก็อาจจะดูน่าตกใจนิดนึงนะคะ แต่ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยมันมีสาเหตุมาจากหลาย ๆ ปัจจัยรวมกันค่ะ ไม่ใช่แค่เรื่องเดียว คืออย่างแรกเลยนะคะ เป็นเรื่องค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นมาชัดเจนมาก มีทั้งค่าอากรหรือภาษีตอบโต้ทางการค้าจากสหรัฐ อันนี้เพิ่งเริ่มใช้ในไตรมาส สอง นี่เอง ก็เป็นต้นทุนใหม่ที่เข้ามาเลย แล้วก็มีการตั้งสำรองหนี้สงสัยจะสูญเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ จากลูกค้ารายใหญ่กลุ่มยานยนต์รายหนึ่งที่เขาประสบปัญหาทางการเงิน อืม แล้วก็มีค่าใช้จ่ายด้าน อาร์ แอนด์ ดี ที่สูงขึ้น อันนี้เป็นไปตามแผนลงทุนระยะยาวของเขาอยู่แล้วค่ะ
อ๋อ ครับ มีค่าใช้จ่ายหลายตัวเลย
ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ ยังมีปัจจัยอื่นอีก อย่างเช่น ขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยน เพราะว่าช่วงนั้นเงินบาทแข็งค่าขึ้นเอ่อมีค่าใช้จ่ายเรื่องการยุติข้อพิพาทด้านสิทธิบัตร แล้วก็เริ่มมีผลกระทบจากภาษีนิติบุคคลอัตราขั้นต่ำทั่วโลกหรือ โอ อี ซี ดี ค่ะ ทั้งหมดนี้แหละค่ะเลยไปกดดันทั้งอัตรากำไรขั้นต้น แล้วก็กำไรสุทธิ ถึงแม้อัตรากำไรขั้นต้นถ้าเทียบกับไตรมาสก่อนจะดีขึ้นนิดหน่อยก็ตาม
อย่าลืม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ดูคลิปเต็มกันได้ที่ช่องเลยนะจ๊ะ และยังมีคลิปดีๆ อีกมากมาย รอให้มาดูมาฟังกันนะ